มีแต่คนสงสัยและถามว่า มหาวิทยาลัยสงฆ์เขาเรียนอะไรกัน ดังนั้นในวันนี้จะมาตอบคำถามให้ทุกท่านได้หายสงสัยกันนะครับ มหาวิทยาลัยสงฆ์ชื่อเต็มชื่อว่า มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนวิชาการเรียนการสอนนั้น จะมีหลายศาสตร์ด้วยกันนะครับ เช่น พุทธศาสตร์ รัฐศาสตร์ สังคมศาสตร์ ครุศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และก็มีศาสตร์อีกมากมายนะครับ ส่วนนิสิตนักศึกษานั้นจะมีทางปัปชิตและคฤหัสถ์มาเรียนด้วยกันนะครับ เช่นในรูปภาพเหล่านี้เป็นวิธีการซ้อมรับปริญญาบัตรประจำปี 2566 นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ